อ่าเข้ามาตรงนี้อ่า
จะเข้าไปไหนก่อนนั่นนี่ก่อน
อ่า
นี่เราเนี่ยที่ไหนที่เก็บ
อ่าเมื่อมันมีการมีงานก็กว้างจะดีครับ มีการมีงานก็คับแคบกันนิดหน่อย อ่าสบายเลยครับสบายเลยอ่า อ่ามาเข้ามาทางในพระฉัน อ่าขึ้นไปบนคนเลย อ่ามาฟังให้มาฟังให้ อ่าขึ้นไปบนลูก อ่า อ่า
เข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย เออ กินยังกินยังเข้าไปเลยเออ เลย ธรรมดาเลย เข้าไปเลย
เรียบร้อยยัง อ่าเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมน้ำยาของลูกเนอ
เอาน้ำยาน้ำยานี่มีผัดหยาดน้ำ ถวายเราปิกอ่ะ หยาดน้ำหยาดน้ำ
อ่า ลูกหลานแม่อุ้ยลอยมันนักครับ อ่า อ่านั่งสบายลูก ตั้งอกตั้งใจเด้อ รับพรจากหลวงพ่อพระภิกษุสงฆ์ทุกตนทุกองค์
โอเคนี่เอาไม่เอาไป
บัดนี้พิธีกรรมต่างๆตั้งแต่เริ่มต้นไหว้พระสมาทานศีล พระสงฆ์ได้สวดถวายพรพระและมาติกา พ่ออาจารย์ได้ยื่นโยงสุมาขอทานประวัติการข่าวสารบุญกินบุญทานเป็นที่เรียบร้อย สถานบุญ เจ้าภาพได้ประเคนวัตถุประทานทายทานเป็นที่เรียบร้อย โอกาสวันนี้ถึงยอดของการทำบุญเนอะสงบกายสงบวาจาสงบจิตใจ ระงับอัปปากตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลเพื่อแม่ปุ้ยมอนผู้จุติจากไปฮับปอนณโอกาสบัดนี้ ยะถาวาริวหาปุลาปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี อายุโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภ ตรายโยสุขีเตคายุโกภวสัพเพติโย
วิวาจันตุสัพพะโรโควินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาเส
เตสเนจังโม
นาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติ
อายุ
วันโนสุขัง อาลังอัฏฐาสิเมอากา
สิเมยาติเมตาสนาจะเมเปตานา
กินังทาจาโภเพกตมโน
สลังอหิโรนังวา
โสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเพตานมาทายะเอวัง
เปตาติ
ยาตโยอายัญจะโคดาขินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาเทคราตัง
หิตายาสนา
นะโสอุปกาปฏิโสยาติธัมโมจะยังนิทาสิโตเปตานะโกชาจกตาอุลาลาภรัญญ
เปโกนะมโน
ปฏินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนา
ปตันเต
วัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุท
ธานุภาเวนัสตาโสเตภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
ตาสัพพธัม
มานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพ
เทวตาสัพ
พสังฆานุภาเวนัสทธาโส
เต
ภาวันตุเต